วันนี้แม่ไผ่มาถ่ายอ่าต้น บักหวดข่า ไม่รู้ภาษาทางภาษากลางเขาเรียกอะไรนะคะแม่ไผ่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่นี่เป็นไม้ผลไม้ทางอีสานต้นไม้ทางอีสานเรานะเขาเรียกว่าบักหวดข่านะคะ คล้ายๆเอเขาเรียกคล้ายๆต้นว่านะแต่มันไม่ใช่ว่านะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยว ถ่ายใกล้ๆเลยเนี่ยค่ะเขาจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าบักหวดข่านะคะ นี่ลักษณะใบของเขานะคะ คือ มันเป็นผลไม้ที่กินอร่อยนะคะ มันเป็นผลไม้ทางถิ่นอีสานของเราค่ะอูต้นนี้ดกมากจริงๆค่ะ ต้นนี้ดกมาก เนี่ยค่ะเป็นพวงอยู่เลยนะคะ มองเผินๆก็เหมือนเหมือนเหมือนลูกว่าแต่ไม่ใช่เพราะว่านี่เขาจะลูกใหญ่กว่านี้แล้วกลม ลูกกลมๆนั่นคือลูกว่าแต่นี่เขาจะลูก เม็ดมันจะรี เม็ดรีกว่าลูกว่านะคะอันนี้คือบักหวดข่าเนี่ยดูไว้เลยนะคะท่านผู้ชมไม้ป่าทางอีสานเราส่วนมากเขาเกิดเองนะคะพวกนี้เหมือนพวก นกพวกอะไรอ่ะกินแล้วก็มันก็ มูลถ่ายลงมามันก็เกิดเป็นต้นไม้ นะคะใกล้ๆกันนี่ก็คือบักข้อแต่เขายังไม่ออกลูกนะคะไม่มียังไม่ได้ออกลูกช่วงนี้เนี่ยต้นบักข้อนะคะ นี่คือต้นบักข้อใกล้ๆกันเนี่ย อันนี้คือบักขวดข่าเดี๋ยวแม่ไผ่จะลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวแม่ไผ่ใช้กล้องหน้ากัน นี่นะคะแม่ไผ่จะชิม ได้คู่ มีฝาดฝาดนิดนึงนะคะรสชาตินะคะเดี๋ยว นี่นะคะชิมชิมเม็ดบักหวดค่ะ อืม มีหวานอมฝาด ก็อร่อยนะคะก็อร่อยอยู่ มีรส รสหวานหวานแล้วก็ฝาดฝาดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะดูไว้นะคะ ดกมากเลย